สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นิวจะมาอัปเดตนะคะแล้วก็คิดว่าคงจะปิดคดีเกี่ยวกับกรณีน้องฮันน่านะคะหญิงสาววัย 18 ปีที่หายไปเมื่อช่วงวันที่ 6 เนาะช่วงบ่ายของวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาเนาะจนมีการอัปเดตล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 20 ค่ะว่ามีการพบแล้วก็ตอนนี้เป็นการยืนยันที่แน่นอนเลยนะคะว่า ร่างนะคะศพไร้วิญญาณที่เจอเนี่ยก็คือเป็นน้องฮันน่าจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้นะคะได้มีการปูพรมตามหาน้องจำได้ไหมคะที่นิวทำคลิปไปในพื้นที่ป่าใกล้เคียงที่ พบเสื้อผ้าชิ้นส่วนเสื้อผ้าของน้องนะคะคาดว่าจะเป็นของน้องทีนี้เนี่ยด้วยวิสัยทัศน์แล้วก็พายุหิมะแล้ว ก็หิมะที่ตก ทับถมเนาะมันก็ยากต่อการลำบากยากต่อการที่จะค้นหาน้องเนาะก็เลยเปลี่ยนการเป็นถอยนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นการตามหาน้องผ่านกล้องวงจรปิดณตอนนี้นะคะพอหิมะเริ่มละลายเนี่ยเขาก็กลับไปยังจุดเดิมนะคะแล้วก็ได้เจอ ร่างหนึ่งเนาะซึ่งเป็นศพศพหนึ่งทีนี้เนี่ยเขาเจอ ศพนะคะเมื่อวันจันทร์ช่วงบ่ายแต่เขาไม่แน่ใจยังไม่ยืนยันว่าเป็นน้องนะคะแต่คาดว่าน่าจะเป็นน้อง ในจุดนั้นนะคะ ในจุดที่เขาเคยไปตามหาด้วยเนาะทีนี้เนี่ยเมื่อวันอังคารวันที่ 20 นะคะเป็นการยืนยันที่แน่นอนค่ะว่าศพที่เจอนะคะคือน้องฮันน่าค่ะแต่ว่าทางตำรวจนะคะหลีกเลี่ยงนะคะที่จะตอบว่า จุดไหนเป็นจุดที่พบน้องนะคะแต่เขาบอกว่าเป็นจุดใกล้เคียงในจุดที่เขาปูพรมตามหาเนาะแล้วก็ไม่ณตอนนี้นะคะเขายังตอบไม่ได้นะคะว่าจากการตรวจสอบนะคะพิสูจน์เนี่ยยังไม่ระบุชัดเจนว่าเป็นการฆาตกรรมค่ะเขายังไม่ยืนยันตรงนี้นะคะซึ่งเขาก็แจ้งไปยัง ทางครอบครัวน้องตั้งแต่วันจันทร์แล้วเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้านะคะเขาก็จะมาแจ้งอีกทีนะคะว่าตกลงคือ เสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไรแล้วก็จะมารวบรวมอีกทีว่าที่มาที่ไปนะคะแบบว่าสรุปนะคะแต่ตอนนี้คือบอกได้อย่างเดียวว่า จากการพิสูจน์นะคะร่างกายน้องเนี่ยไม่มี บ่งชี้นะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่ไปในทางของการฆาตกรรมค่ะจากการพิสูจน์การชันสูตรร่างศพน้องนะคะก็เลยไม่ยืนยันนะคะว่าเป็นการฆาตกรรมทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ ไม่ให้รายละเอียดอะไรมากนะคะแล้วก็ไม่มีการนำเสนอข่าวหลังจากนี้นะคะจากที่เขาได้มีการ แถลงเนาะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะคะก็เลยมาอัปเดตแล้วก็ปิดคดีค่ะว่าตอนนี้พบศพน้องฮันน่าแล้วนะคะ ร่างไร้วิญญาณเพราะตัวน้องนะคะ <laughs> ไปอยู่บนฟ้าเป็นนางฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาดูกันอีกทีนะคะว่าจะมีการคืบหน้าหรือว่า ความคืบหน้ากับทางเจ้าหน้าที่นะคะว่าตกลงน้องเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ แต่ส่วนมากจากที่นิวไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ความคิดเห็นของคอมเมนต์แล้วก็คนที่มีประสบการณ์ในสไตล์การนำเสนอข่าวลักษณะแบบนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า เป็นคดีฆาตกรรมนะคะเขาจะต้องมีการแถลงแล้วก็บอกถึงผู้ต้องหานะคะ ซึ่งมันก็ไม่มี มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะแบบ อันนี้คือจากคอมเมนต์นะคะ สันนิษฐานนะคะว่าอาจจะเป็นเพราะน้องป่วยหรือว่าน้องมีการเสพยา ซึ่งก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะคะ แต่ใด ๆ เลยแล้วก็มารอทางตำรวจสรุปอีกทีค่ะว่าจริง ๆ แล้วน้องเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะแต่ส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่เหตุฆาตกรรมนะคะ ข่าวตรงเนี้ยจะเงียบไปแบบอัตโนมัติค่ะ เพราะถือว่าเป็นการให้เกียรติทางครอบครัวแล้วก็ให้เกียรติน้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีการรื้อฟื้นหรือว่าขุดนะคะ จนกว่าจะได้หลักฐานที่แน่ชัดนะคะว่า เป็นการฆาตกรรมหรือว่าเป็นการทำร้ายตัวเอง หรือว่ามีเหตุบางสิ่งบางอย่างทำให้น้องแบบ อะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รอทางเจ้าหน้าที่มาสรุปอีกทีนะคะ แล้วก็หวังว่า ให้มันเคลียร์เนาะเราจะมันก็จะทำให้รู้สึกแบบ คาใจว่าน้องทำไมไปที่นั่นทำไมมีเสื้อผ้าชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นมันไม่สมเหตุสมผลเนาะเราก็จะ มารอลุ้นกันว่าทางเจ้าหน้าที่จะมาสรุปแบบไหนเนาะแต่ตอนนี้คือเขายืนยันค่ะว่าร่างที่เจอคือน้องนะคะ แล้วก็ ยังไม่มีข้อบ่งชี้ว่าน้องเสียชีวิตจากการฆาตกรรมค่ะใดๆเลยก็ฝากเอาไว้ณเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นการอัปเดตแล้วก็คิดว่าน่าจะปิดคดีแต่ใดๆเลยอาจจะมีการแถลงข่าวเพื่อยืนยันอีกทีค่ะยังไงก็เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นิวต้องขอลาไปก่อนนะคะ แหล่งที่มาก็ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ก็ไปลองกดนะคะ แล้วก็ไปดู รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ